สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับผมเบิร์ดเอา Toyota Camry 2.0G นะครับผมเคยรีวิวไว้ตอนนั้นนะครับผมปี 17 นะครับผมคันนี้นะ 2.0G ของเดิมเบิร์ดรีวิวไว้ 649,000 นะครับ เนื่องจากวันนี้ราคาปรับลงนะครับ เบิร์ดเลยเอามารีวิวใหม่อีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ Camry นะครับผม 2.0G สภาพสวยคลาสเกรด A คันนี้นะครับ ปรับราคาลงเหลือเพียง 610,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปี 17 ไมล์170,000ครับผม รับประกันโครงสร้างเดิมสวยคลาสเกรด A นะครับ ก่อนมารับชมครับผมเบิร์ดฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิปรถเก๋งสวยๆแบบนี้ในคลิปถัดไปนะครับ มาครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมกันว่าคันนี้นะครับผมสวยเดิมยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะในราคา 610,000 บาทว่าคุ้มไหมไปครับ นี่ หน้ากระจังนะครับผมหรูหรามากๆครับผมรถผู้บริหารแต่ซื้อในราคาพนักงานนะครับผมหน้ากระจังหรูนะโครเมียม นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นไงครับผม ไฟหน้าครับผมโคมสวยๆใสๆนะครับผมแดดส่องมานะเงาวิ้งๆเลยนะครับผมได้เป็นโคมลูกแก้วนะโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันนะมีมาให้แล้วนะครับผมในเกรดรุ่น 2.0G นะเซ็นเซอร์นะครับผมข้างหน้านะครับผมเป็นมุมนะมุมหน้านะครับผม สองจุดนะ ไฟตัดหมอกครับผมมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม วัสดุนะครับผมตัวกันชนหน้านะครับผมเป็นพลาสติกสีดำนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะตัวนี้ ใครตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมกับเครื่อง 2.0G นะครับแคมรี่นะครับผมจุดเด่นของเขานะครับผมคือตัวช่วงล่างนั่นเองนะครับช่วงล่างขับขี่สนุกนะปลอดภัยแน่นอนนะภายในกว้างขวางมากนะ นี่โคมลูกแก้วนะโปรเจคเตอร์นะที่เห็นส้มๆไม่ใช่อะไรนะครับแสงแดดนะครับจริงๆใสกว่านี้นะครับผม เป็นไงครับ ไฟตัดหมอกนะครับผมมาให้แล้วคู่หน้านะครับผมแล้วก็ตัวโครเมียมเนี่ยสะท้อนแสงแสบตามากเลยครับผม เป็นไงครับผมสวยเลยนะตัวนี้ นี่ครับผมด้านข้างครับผมตัวยึดกันชนข้างนะครับแนบชิดติดสนิทไม่มีอ้ามไม่มีเผยอเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กนะครับผมเดิมแท้โตโยต้านะครับผมเป็นแม็กขนาด 16 นะครับสีบอลตัวนี้นะได้ยางเป็นยางปีอะไรเอ่ยสักครู่นะฮะ ได้ยางปี 20 นะครับผมซีรีส์ยางนะ 215/60 R16 นะครับสภาพสวยเดิมเลย ช่วงล่างนะครับผมสปริงเดิมมีแต้มสีโรงงานติดอยู่นะครับผมไม่รั่วไม่ซึมเข้าน้ำมันไม่มี นะแสงแดดส่องอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงนะครับผมแต่รับประกันได้ว่ารถคันนี้นะสวยคัดคุณภาพคัดเกรด A แล้วนะครับ ให้ดูนะนี่ ผิวพรรณดีบอดี้สวยมากคันนี้ นะครับ แผ่นเหล็กตัว VVTi นะครับผมนะ W ติดครบนะครับตัวนี้ นะกระจกนะครับมองข้างเป็นกระจกสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะติดฟิล์มสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับผมฟิล์มออกใสๆหน่อยนะครับผมนี่ข้างหลังนะครับมีม่านให้ด้วยนะตัวนี้ คิ้วรีดน้ำครับผมตัวขอบกระจกนะครับเป็นโครเมียมสวยๆนะครับผมทั้ง4บานเลยนะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมคันนี้นะสภาพสวยเกรด A เลย เป็นไงครับสีเสากลางสภาพสวยนะครับผมตัวนี้ดำๆเงาๆเลยกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับผมมีระบบ Toyota Auto Alarm เรียบร้อยแล้วเป็นระบบกันขโมยนะครับ มือจับประตูตรงนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับผมเป็นระบบ smart key แล้วนะครับ โอ้โหภายในระดับผู้บริหารนะนี่ เบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะครับสีน้ำตาลชามัวนะครับผมสภาพนะสภาพใหม่มากนะ 90% เลย 95% ก็ว่าได้นะฮะ เบาะไฟฟ้านี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้นะ VIP เลยนะครับ ฐานเบาะปีกเบาะนะครับสภาพกว้างขวางมากครับผมตัวนี้นะเก๊ะเก็บของตรงกลางใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะเบาะหนังนะฮะตัวนี้ สภาพสวยเมื่อกี้ ไปโดนนะเมื่อกี้ถอยหลังไปโดน Memory Seat นิดนึงเบาะขยับเลยนะตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้นะมี Memory Seat ด้วยนะครับผมตัวล็อกความจำเบาะนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่อาจจะใช้สามีภรรยาใช้ร่วมกันนะครับ แต่ละคนอาจจะชอบคนละแบบนะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผมตัวนี้ นี่ครับผมMemory Seat มีมาให้แล้วนะครับ สภาพนะครับผมเบาะนะครับเดินด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะครับผมไม่มีแตกไม่มีปริเลย ขออนุญาตพูดว่าสภาพเบาะภายในนะครับผม น้องๆป้ายแดงเลย นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับผมสภาพสวยใหม่นะตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับมีปุ่มลัมบ้าด้วยนะครับผมตัวนี้นะเป็นปุ่มดันหลังนะครับผม ปุ่มลัมบ้ามีมาให้แล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับผมขึ้นรถเลยแล้วกันเนาะโอเคครับผมตัวนี้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกุญแจนะครับกุญแจไม่ได้อยู่ในรถนะครับตัวนี้นะฮะขอประทานโทษด้วยครับผมเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะฮะ มาครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับไปหยิบกุญแจมาแล้วนะครับผมนี่กุญแจนะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่เป็นไงครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเขาเป็นแบบนี้เลยนะสวยๆครับผมมีตัวอักษรตัวหนังสือ Camry สะกดออกมาด้วยนะครับตัวนี้ เลขไมล์มาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะครับ 175,184 นะครับผมไมล์แท้นะครับผมโอ้โหนี่แดดกำลังร้อนๆเลยนะได้แอร์เย็นๆแบบนี้นะและเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะแยกซ้ายขวานะโอ้โหลมเย็นเจี๊ยบนะนาฬิกานะครับผมตัวนี้นะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้ากากคอนโซลกลางสภาพสวยใหม่เลยนะครับ เล่น FM ได้ปกตินะครับผมแต่ไม่ได้มีจอไม่ได้มีกล้องมองถอยมาแต่มีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ มีม่านหลังนะครับผมเวลาเรากดปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจะกดแล้วนะฮะ กดปุ๊บนี่เห็นไหมครับ มีม่านออกมานะครับผม เปิดปิดม่านได้นะครับผมจากปุ่มสั่งการตรงคอนโซลด้านหน้านะครับผม นี่ครับผมตัวฐานเกียร์นะครับผมฐานเกียร์หัวเกียร์นะครับผมเป็นลายไม้หมดเลยนะสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ มีที่วางแก้ว2ใบด้วยนะครับผมนี่ที่เก็บสัมภาระเขาค่อนข้างจะเยอะใหญ่กว้างจริงๆ เก๊เก็บของกว้างมากนะตรงนี้เลื่อนออกมาได้นะครับผมล็อกเลยนะนี่เอาไว้วางแขนอย่างนี้นะแล้วก็ถือจับพวงมาลัยขับสบายๆเลยนะตัวนี้ ให้ดูคอนโซลสักครู่นะครับ คอนโซลใหม่ๆนะครับผมไม่มีรอยคราบสกอตเทปคราบขาตั้งกล้องไม่มีรอยซีดเลยนะ สภาพใหม่นะเงาๆเลยนะนี่เดินด้ายสีน้ำตาลด้วยนะครับผม บอกก่อนเลยนะครับผมรถ Toyota Camry คันนี้นะครับผมดูหรูดูดีน่าใช้มากๆนะครับผมและอยู่ในสีดำด้วยนะไม่รู้จะหรูไปไหนคันนี้ นะครับ 610,000 บาทเท่านั้นนะครับผมมี Memory Seat เบาะด้วยนะครับแผงครอบสวิตช์สภาพสวยๆนะเป็นลายไม้โทนคลาสสิกนะครับผมตัวนี้นะกระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมกระจกออโต้นี่ ออเลย4บาน ออโต้4บานเลยนะครับตัวนี้ ขออนุญาตนะครับตัวนี้ครับผมเป็นระบบ RBSM นะครับ Blind Spot Monitor นะครับเวลามีรถวิ่งมาตรงมุมอับนะครับเราจะมีไฟกระพริบตรงกระจกนะครับตรงนี้ครับผม นี่เห็นไหมครับจะมีไฟกระพริบตรงนี้เป็นสีส้มๆนะครับตรงกระจกนะครับเตือนว่าเรามีรถมามุมอับที่เรามองไม่เห็นนะครับมาพร้อมปุ่มเซ็นเซอร์หน้าหลังสามารถเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ นี่ พื้นผิวดีนะตัวนี้สครับเพจแท้โรงงานขออนุญาตนะครับเปิดฝากระโปรงรอไว้เลยนะครับผม สีเสาหลังเก๋งนะครับผมสีดำสวยๆแบบนี้เลยครับให้ดูนะสภาพสีผิวพรรณดีบอดี้สวยนะเดิมสุดๆหัวน็อตนะบานพับนอกบานพับในนะครับ นี่สวยๆเลยนะตัวนี้ สติกเกอร์นะครับผมตัวฉลากแรงดันลมยางทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับผมนี่หัวน็อตนอกหัวน็อตในนะสวยหมดเลย ขออนุญาตนะครับพาดูทางประตูหลังบ้างนะครับสีดำนะครับผมเวลาโดนรอยนิ้วโดนรอยมืออะไรก็จะเห็นชัดไปหมดเลยเห็นไหมครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะกลางแดดเลยนะมั่นใจได้ครับไม่มีแบบหลบรอยไม่มีอะไรแน่นอนครับพี่ นี่ครับผมเบาะหลังนะกว้างขวางมากเดี๋ยวให้ดูนะตรงกลางตัวนี้โอ้โหที่วางแก้วนะ สภาพใหม่ๆใหญ่ๆเลยนะครับผมรถระดับผู้บริหารนะครับผมแต่ซื้อในราคาพนักงานนะครับนี่ เดินด้ายตะเข็บนะสีขาว เครื่อง 2.0G นะครับผมขับสบายไม่เหนื่อยแน่นอนครับผม สวยมากนะครับ ฝ้าเพดานสวยนะดูดีเลยนะคันนี้โอ้มีนี่ มีไฟด้วยนะตรงนี้นะส่องลงมานี่ตอนกลางคืนก็สามารถ เห็นห้องโดยสารได้ชัดเจนเหมือนกันนะครับตัวนี้ มีแอร์หลังด้วยครับโอ้โหคุ้มๆเลยนะตัวนี้ผ้ายางครบแล้วนะครับผม นี่ม่านนะครับผมไม่ใช้ก็สามารถปิดเก็บได้นะครับผมนี่ม่านหลังนะครับผมครบเลยนะครับ ม่านประตูคู่หลังนะครับม่านกระจกบานหลังมีมาให้แล้วในเกรดรุ่น 2.0G ตัวนี้นะครับปี 17 แม็กเดิมแท้โรงงานนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับสภาพแม็กสมบูรณ์ทั้ง4วงเลยนะตัวนี้ ไม่มีรอยเลยนะตัวแม็กนะ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับผมรอยต่อกันชนท้ายนะครับแนบชิดติดสนิทครับไม่มีอ้าเลยนะ ราคาปรับลงเหลือ 610,000 บาทแล้วพี่ๆคนไหนสนใจคันนี้โทรหาเบิร์ดได้เลยครับ 095-583-4840 นะครับผมไปไวแน่นอนนะครับผมหลังจากราคาปรับลงนะลูกค้าทักมา 4-5 คนแล้วตอนนี้นะฮะ ที่ท้ายสวยๆเลยนะครับผมให้ดูเลนไฟท้ายก่อนนะ เลนไฟท้ายนะครับผมสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผมตัดด้วยโครเมียมนะนี่ ลากเป็นเส้นยาวไปดันไฟท้ายด้านนู้นเลยนะครับ แผ่นเหล็ก 2.0G ติดครบนะครับ โลโก้โตโยต้าใหม่ๆเงาๆนะครับ Camry ติดครบนะครับ เซ็นเซอร์นะครับผมข้างหลังมี4จุดมุม2หลัง2นะครับผมตอนถอยก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่เครื่องตัวนี้เป็น D4S นะฮะ D4S แล้วนะครับขออนุญาตเปิดท้ายสักครู่นะครับ โอ้โหใส่ถุงก๊อปได้กี่ใบครับให้ทายนะตัวนี้ สภาพนะกว้างมากนะตัวนี้เดิมๆเลยนะโอ้โห ใหญ่กว้างมากตัวนี้ท้าย หมดหมดนะครับผมยึดครบหมดเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูท้ายดีกว่ามียางอะไรไม่เอ่ย โอ้โหสักครู่นะฮะ ยางอะไหล่มีมาให้แล้วนะครับผมแม่รงแม่แรงนะครับผมประจงประแจทุกอย่างพร้อมเลยนะ ยางมิชลินด้วยยางอะไหล่นี่ ท้ายเดิมซีลเดิมแน่นอนครับพี่ๆคนไหนกำลังดูอยู่นะครับสามารถตัดสินใจผ่านช่องทาง YouTube ได้นะครับผมโทรหรือไลน์มาสอบถามเบิร์ดได้เลยครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับรับประกันครับผมไม่มีชนหนักความตัดต่อแน่นอนครับผมรถสภาพสวยตามรูปที่เห็นเลยครับนี่ เห็นไหมครับบอดี้ฝั่งนี้สวยมากนะ Camry 2.0G 610,000 รอยต่อกันชนแนบชิดติดสนิทนะฮะ ล้อแม็กสีบอลสวยๆ4วงนะครับตัวนี้โอ้โหนี่พอเวลาโดนแดดแล้วเงามากพี่ๆเห็นไหมครับ โอ้โหอย่างเงาครับผมนะ เบาะหลังนะกว้างๆเลยนะครับผมนี่ สวยมากครับผมเบาะหนังนะตัวนี้ สีน้ำตาลชามัวบอกก่อนเลยนะครับป้ายแดงไม่ได้ผลิตแล้วนะสีนี้นะครับผม นี่ที่เก็บของนะครับตัวนี้นะ กระจกออโต้ด้วย4บานเลยนะฮะ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สีเสาหลังเก๋งนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมดูได้นะครับผมนะ สติกเกอร์มอกนะครับผมติดครบนะครับแล้วก็หัวนงหัวน็อตบานพับนอกบานพับในสวยหมดเลยนะครับ 610,000 warranty ความเดิมครับแผ่นเพจติดครบนะครับบอกเลขตัวถังนะครับผมชัดเจนหมดเลยนะดูได้ครับผมเราถ่ายกันให้ดูแบบนี้เลยนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมตัวนี้นะพยางรอบคันนะสวยๆ กว้างมากครับผมให้ดูตัวเบาะอีกทีนึงนะ เบาะครับผมเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะตัวนี้ สีน้ำตาลนะขอประทานโทษสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เดินด้ายสวยเลย โห ไม่ซื้ออดใจไหวแล้วครับ 610,000 สภาพนี้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ครับผมโทรหาเบิร์ดเลยครับ 095-583-4840 นะครับผมไปครับห้องเครื่องต่อเลย นี่สวยมาก Camry สีดำนะครับ พอเวลาอยู่กับโครเมียมสวยเลย โอ้โห ฝากระโปรงหน้านะครับผมเป็นโช้คเรียบร้อยแล้ว สภาพโช้คตึงๆแบบนี้เลยครับ นี่ สภาพโช้คใหม่ๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน D4S นะครับผมรับประกันได้นะครับผมเครื่องตัวนี้นะ อัตราการสิ้นเปลืองถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับผม ABS นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับผมเบ้าโช้คเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยนะครับ แต้มสีโรงงานยังติดอยู่นะครับ หัวน้องหัวน็อตสวยๆเลยนะ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานโตโยต้าต้องมีตาโตโยต้าปั๊มอยู่นะฮะ ที่สำคัญนะครับผมฉลากคำตรงคำเตือนนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับผมและที่สำคัญนะ แผงกันความร้อนขออนุญาตพูดว่าสภาพนะ 99% นะครับผม นะสภาพ 99% เลยนะครับผมแผงกันความร้อน นี่นะฮะหัวน็อตสวยๆนะครับ ใครกำลังตามหา Toyota Camry นะคลัตช์เกรด A สีดำเงาๆแบบนี้อยู่นะครับผมคันนี้เลยนะครับผมเหมาะกับพี่ๆแน่นอนนะฮะ แต้มสีอยู่ครบเลยครับ สภาพเครื่องแห้งๆครับผมท่อนะครับ ท่อที่เป็นยางสีดำต่างๆ กับที่ชุดสายไฟนะ สภาพเดิมมาจากโรงงานอยู่ยังไง ก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะครับ เห็นคราบน้ำมันสามารถแคปหน้าจอส่งมาให้เบิร์ดได้เลยนะครับ warranty นะ ราคานี้นะครับผมให้ดูนะสภาพนี้ครับผม คุ้มแน่นอนครับพี่ๆนะ โอเคครับ พี่ๆคนไหนชอบ Toyota Camry ที่เบิร์ดรีวิวคันนี้นะครับผมเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับผมและจะได้ไม่พลาดนะครับผมคลิป รถคลาสเกรดเอในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตทวนรุ่นอีกครั้งก่อนจากกันไปนะครับ ใครสนใจ Toyota Camry 2.0G คันนี้ปี 17 ไมล์170,000นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 610,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาปรับลงเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยครับผม ถ้าชอบคันนี้นะครับ โทรหาเบิร์ดได้เลยครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับ ขอแค่ชอบโทรมาครับ เดี๋ยวเบิร์ดจัดให้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ